นี่ครับกำลังขนนะครับกำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงๆครับมาเอาจากผมได้เลยครับ
อ่ากำลังขนนะคะ ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะหน้าโรงงานนะคะ
เดินเข้าเดินเข้ามาเดินเข้ามาดู นะครับนี่คนงานของเราครับ นี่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 ส่งจีนครับดูดูครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์เลยนะครับนะ เอามาขายรถด้วยนะส่งของเอาแค่นี้นะครับ
ค่ะป้องกันได้นะคะ
นี่ครับกำลังขนนะครับกำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงๆครับ
อ่ากำลังขนนะคะ
มาเอาจากผมได้เลยครับ
ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะหน้าโรงงานนะคะ
เดินเข้าเดินเข้ามาเดินเข้ามาดู นะครับนี่คนงานของเราครับ นี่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 ส่งจีนครับดูดูครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์เลยนะครับนะ เอามาขายรถด้วยนะส่งของเอาแค่นี้นะครับ